สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ เท็ดดี้ออปปะวันนี้จะมาอัปเดตอากาศประจำวันที่ 21 มกราคม 69 18:46 วันนี้จะมาอัปเดตอากาศตอนเย็นกัน ตอนนี้ 21 มกราคม 69 18:46 นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิจังหวัดเราก็ยังคงติดลบ 48 องศาเท่าเดิมนะครับ ก็ยังถือว่าอุ่นกว่าตอนที่มันติดลบ 51 แต่ก็ยังรู้สึกถึงความหนาวเย็นและเยือกที่ตอนนี้ยังแสดงถึง แต่ไม่เป็นไรในเดือนกุมภานี้คาดว่าอุณหภูมิจะเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่อยๆอุ่นขึ้นทีละเล็กทีละน้อย และในเดือนมีนาคมก็จะเริ่มอุ่น แต่ก็ยังคงหนาวจัดอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าโลกของเรายังคงอุณหภูมิลดลง เพราะอุณหภูมิโลกถ้าลดลงเกินเร็วเกินไปอุณหภูมิเฉลี่ยของอุณหภูมิในแต่ละวันก็อาจจะทรงไม่อาจจะเริ่มลดลงได้เหมือนกันนะแม้ตอนนี้จะเป็นเวลาที่ค่อนข้างมืดมิด แต่ก็มีแสงสว่างที่นานขึ้นกว่าตอนเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาอีกด้วย ในช่วงตอนเดือนพฤศจิกาตอนนั้นมันมืดนานจริงๆ มืดค่อนข้างหนัก มืดค่อนข้างไวเลยเนาะใช่ไหม มืดตั้งแต่แค่ประมาณ 6:10 ก็มืดไปเยอะแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ 6:10 ก็เริ่มไม่มืดแล้ว ก็เริ่มสว่างมากขึ้นแล้ว วันนี้จะอัปเดตประมาณ 11 นาทีเท่าเดิม วันนี้เวลามันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ แต่ตอนนี้ในกรุงเทพของเราก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเรตติ้งนะครับ เพราะว่าเราจะสอบไหมก็ไม่น่าจะรู้ละ แต่ยังไงเราปิดเทอมก็คือวันที่ 7 มีนาแน่นอนนะครับ เพราะว่ายังไงโรงเรียน เพราะว่าไงในที่ทำงานไม่เคยเปิดเกินวันที่ 10 มากเท่าไหร่ เราก็ยกเว้นจะมีกิจกรรมหลังสอบด้วย แต่เขาบอกจะมีกลางภาคในการสอบนะ เขาบอกจะมีกลางภาคด้วย ไม่รู้กลางภาคจะมาในรูปแบบไหน แต่พรุ่งนี้นี่แน่นอน ก็คือเป็นวัดคะแนนว่าเราจะมีคะแนนในการเก็บแค่ไหนนั่นแหละ เพราะว่าเราก็ต้องทำงาน ต้องไปที่ทำงาน พรุ่งนี้ก็ต้องไปที่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ พร้อมนะ ไม่รู้จะเร็วทันไม่รู้จะทันหรือเปล่า ตอนนี้ก็ อีกไม่กี่วันอีกประมาณ1วันข้างหน้าอีกประมาณ10วันข้างหน้าก็จะเป็นเดือนกุมภาแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันด้วยในการที่จะเข้าสู่เดือนกุมภาในเร็วๆนี้ และหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงในช่วงเดือนหน้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วตอนนี้ก็ยังคงอัปเดตอากาศตามปกติเสร็จตอนไหนคืออัปเดตตอนนั้นแต่เดือนหน้าจะไม่ใช่แล้ว นะครับ เดือนหน้าก็คือการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาที่ชัดเจนเช่นถ้าเรามาในช่วงเวลา วันนี้ใช่ไหม 18:49 ก็มืดไปแล้ว ตอนนี้ 18:50 นะครับ มันค่อนข้างต่างในเดือนกับเดือนกรกฎาคมค่อนข้างสูงมากนะครับ ค่อนข้างต่างกันเยอะเลย 18:50 น.ในเดือนกรกฎาคมมันจะสว่างกว่านี้แน่นอน ใช่มันจะสว่างกว่านี้ แต่มันจะสว่างกว่านี้แต่ตรงนี้ยังค่อนข้างมืดนะครับแต่มันจะไม่มืดเท่าเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาหรอก มันจะไม่มืดเท่าเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาก็จริงแต่มันก็ ยังคงมืดมิดต่อไปอีกยาวนาน นะครับ หวังว่า 18:50 น.มันอาจจะมืดจนถึงเดือน ช่วงแบบประมาณมีนาไปปลายเดือนเดือนละ 18:50 น.พอหลังจากนั้น 18:50 น.ในช่วงเดือนเมษาถึงกันยาเนี่ยช่วงต้นเดือนกันยาเนี่ยตั้งแต่เวลาต้นเมษาจนถึงช่วงต้นกันยานะ แดด แม้จะไม่มีแดดใน 18:50 น.แต่ก็ค่อนข้างสว่าง ก็เป็นค่อนข้างเป็นยืนหนึ่งในใจ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นช้าที่สุด แต่เรากำลังจะเตรียมตัว รับแดดมาช้าอีกด้วย เตรียมตัวเลยรับแดดมาช้า 7:58 น.พรุ่งนี้เต็มตัว มาช้าแน่นอน นะครับ บอกแล้วว่าแดดจะมาช้าไปอีกนาน นะครับ พอเป็นช่วงพอเข้าสู่หน้าหนาวแดดมันจะมาช้าแบบนี้แหละ 7:40 น.นี่ถือว่ามาช้าไหมตามหลักแล้วถ้ามันมาประมาณ 7:40 น.นี่ถือว่าช้านะ เขาบอกว่าถ้าหลัง 7:30 น.ไปนี่ถือว่าเริ่มช้าแล้ว แต่ถ้าประมาณ 7:20 น.ก็ยังคงกำลังดีไม่ช้าไม่เร็วเกินไปถ้า 7:20 น.นี่คือเวลากำลังดีสำหรับแดดมานะครับ ดวงอาทิตย์จะขึ้นช้าในช่วงจะชะลอตัวค่อนข้างขึ้นช้าในช่วงเดือน พอหลังจาก ในช่วงกรกฎาคมช่วงมิถุนาหลังที่จุดเลยจุดที่พ้นพระอาทิตย์ขึ้นเร็วสุดแล้ว ก็จะ ค่อยๆคืบๆช้าๆมาทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย โดยเฉพาะเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงที่ ดวงอาทิตย์จะขึ้น ค่อนข้างเป๊ะๆทุกนาทีค่อนข้างเป๊ะทุกนาที โดยความเปลี่ยนแปลงอาจไม่ถึง1นาทีในช่วงเดือนกันยายน แต่ในเดือนตุลาก็จะเริ่มค่อยๆขึ้นช้าลงทีละเล็กทีละน้อยแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเยอะ มาจะเห็นผลก็คือหลังปลายเดือนพฤศจิกา มันก็จะเห็นผล นะครับ กระทั่งตอนนี้แดดตอน 10 โมงก็ยังคงมุมเงยก็ยังไม่ถึง 45 เลย คิดดูนะ แต่ที่ทำงานแดดหมดแดด 10 โมงนี่ถือว่าไม่ส่องเข้าห้องแล้วนะเพราะว่าที่ทำงานของเรา มีหลังคาที่ค่อนข้างยาว แดดส่องไม่ถึง แดดไม่ส่องถึง 10 โมงแน่นอน แต่บ้านเรา ไปดูเลยนะครับในคลิป หลายช่องแหละช่องของเราอ่ะช่องมือถือตากแดดช่อง Water Channel หรือไม่ก็ M Table 3อ่ะมันจะมีอยู่ นั่นแหละคือช่องที่เราทำคอนเทนต์อยู่ตอนนี้ นะคะรีบดูนะคะเพราะว่าคอนเทนต์จะเปลี่ยนไปอยู่ช่องอื่นในช่วงเดือน หลังปิดเทอมไป ชายคาในบ้านเรามันค่อนข้าง บางมันค่อนข้างเล็ก พอแดดหน้าหนาวมาปุ๊บเนี่ย 11:30 น.แดดก็ยังคงออกไปจากในห้องไม่หมด นะครับ ในขณะที่เป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะ ในเดือนธันวาเนี่ยในเดือนมกรานี่แดดจะออกประมาณ 11:30 นถึง 11:40 นประมาณนั้น ถือว่าออกช้า อยู่เกือบเที่ยง แม้จะเป็นช่วงเดือนมิถุนาแต่ก็ 10 โมงแดดก็ค่อนข้าง ตื้นเลยนะคะค่อนข้างส่องค่อนข้างตื้น ก็คือส่องเพียงแค่กระเบื้องเดียวเท่านั้นในช่วงมิถุนาตอน 10 โมง เพราะว่าแดดในช่วงมิถุนามันอยู่สูง แต่ในช่วงมิถุนานะคะแดดตอนมิถุนามันจะค่อนข้างเที่ยงไว ใช่แล้วในเดือนมิถุนาเนี่ยแดดจะเที่ยงไว แค่เอาของไปวางบนระเบียงไม่ถึงตอน 12 นาฬิกาแดดก็ปังมิดระเบียงแล้ว ก็คือไปอยู่ทางทิศตะวันตกไปแล้ว เมื่อเทียบกับเดือนนี้เดือนนี้ก็เป็นจุดที่ตอนเที่ยงแดดยังคงส่องได้เต็ม ยังคงมีเวลาบอกเลยว่าได้รับแดดตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะเป็นเวลา 7:58 ที่จะได้รับแดดแล้ว แล้วแดดเองจะอยู่กับเราจนถึงบ่าย 13 นาฬิกา นะครับ พรุ่งนี้คือวันที่ 22 มกราคม 69 เป็นวันแรกที่ศึกหนักเดินทางเข้ามาเรียบร้อย การที่แดดมันมาช้ามีบ้านมุมเงยสูงบังไว้ทำให้แดดมาช้ากว่าที่คิดไว้ มาเกือบ 8 โมง ใช่แล้วมาเกือบ 8 โมงใช่ไหมล่ะ แต่มันก็เกือบๆใช่ไหม แต่ข้อมูลในแผนที่นะเขาระบุว่าแดดมันอาจจะมา เกือบ 8 โมงก็แบบก็ว่าได้ 7:58 บอกเลยนะ 7:58 นี่ถือว่า ศึกหนักเข้ามาเรียบร้อยบุกถึงบ้านเราแล้วศึกหนักเตรียมที่จะถล่ม แดดจะมาช้าและแดดจะส่องสั้นลง ไปจนถึงเดือน มีนา ถ้าถึงช่วงปลายเดือนถ้าต้นมีนาเนี่ยก็จะสามารถเอาของไปวางไว้ห้อง 401 ด้านระเบียงซ้ายได้นะเพราะว่าแดดเขาก็น่าจะเอียงมากพอแล้ว ขอบคุณครับ